โอ๊ย ผัดให้ไฟลุกกระทะไม่เอานะคะ ไม่ชอบค่ะ เดี๋ยวขนคิ้วไหม้หมดค่ะ เราเป็นสาวๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะจังจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาผัด อ่าผักไก่แล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงไก่ด้วยค่ะเด้ออาหารสองเบอร์นี้ เขาจะตากกะแตกต่างกันอยู่แค่เม็ดมะม่วงนะคะ เราจะผัดไปพร้อมกันเลยค่ะ กระทะเดียวนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างผักทุกอย่างคือโอเคเหมือนกันหมดนะคะ เราผัดในปริมาณสองหม้อนะ แอนกับสิใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ไก่ของเราแอนใช้เป็นไก่ดิบนะ พอคั่วให้เขาหอมกับน้ำมันแบบนี้เราเหยาะน้ำซุปลงไปนะคะ นี่ค่ะ โอ๊ย ผัดให้ไฟลุกกระทะไม่เอานะคะ ไม่ชอบค่ะ เดี๋ยวขนคิ้วไหม้หมดค่ะ เราเป็นสาวๆนะคะ นี่ค่ะ อาหารแป๊บหนึ่งนี่ เราใช้เวลาไม่นานนะคะ รับรองค่ะ เสร็จค่ะ แล้วไก่ของเรานี่สุกพร้อมกันด้วยนะคะ เพราะว่าไก่เฮาบ่มีสิ่น สิ่นหนา จะชิ้นเท่ากันหมดเลยค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่ตอบคำถามอย่าลืมตอบคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะมื้อเจ้าค่ะ วันที่ห้าเราจะปิดปิดการตอบเอ่ยวันที่เจ็ดเราจะปิดการอ่าตอบคำถามชิงรางวัลของขวัญปีใหม่นะคะมื้อเจ้าค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ เราใส่ผักแบบนี้ลงไปใช่ไหมคะ แอนก็จะใส่สองกล่องใช่ไหมแอนกับสิใส่น้ำมันหอยสองจองแล้วก็ซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมนะคะ นิดนึง ทีเด็ดของเราก็คือน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ อาหารหนึ่ง หนึ่งกระทะหนึ่งหม้อนี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ของเรากลับมาใช้กล่องกลมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เริ่มมีมาอีกแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะมีมาถึงตอนไหนนะคะเด้อ ส่วนอันนี้คือบรอกโคลีนะคะ แอนจะใส่ทีหลังนะคะ ใส่ทีหลังของทุกๆอย่างนะคะ เขาจะได้ไม่บวบไม่ช้ำนะคะ ถ้าเราใส่ผักสีเขียวลงไปพร้อมกันนี่เขาสิบวบเขาสิซ้ำเขาจะไม่สวยค่ะมื้อเจ้าค่ะ อ่ะเห็นไหมคะอาหารหม้อหนึ่งทำไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไปนะคะ เข้ากับใส่ลงไปนะคะ แอนจะเขียนชื่อนะคะผัดเม็ดมะม่วงของเราคือหมายเลขสองนะคะ ส่วนผักผัดผักซื่อๆของเราคือหมายเลขสามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการมาชิมเลยนะคะ อ่อนนิดนึงเราเพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ผัดเม็ดมะม่วงผัดเม็ดมะม่วงของเรานี่เราเอามาโรยหน้าทีหลังนะคะเดี๋ยวแอนเอาให้ดูหน้าตาค่ะนี่ค่ะหน้าตานะคะ ผัดเม็ดมะม่วงของเราคือหมายเลขสองเราต้องดูกล่อง เพราะว่าเขาเขียนก่อนนะคะถ้าเราไม่เขียนก่อนก็ไม่บ่ต้องดูให้ลำบากค่ะ ผัดมะม่วงเราจะใส่นิดนึงนะเพราะว่าเราต้องเอาเม็ดมะม่วงมาโรยค่ะ เราก็โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่คือผัดเม็ดมะม่วงของเราเราโรยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกล่องนี้คือ ผัดผักเฉยๆนะคะ ปิดฝาค่ะ ในราคากล่องละหนึ่งร้อยสิบเก้าโคนนะคะสองกล่องก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ การขายอาหารของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะมื้อเจ้าคะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันต่อนะคะข้างนอก ส่วนนี่คือข้างนอกของเรานะคะมื้อเจ้าคะ ข้างนอกของเราก็จะเหมือนเดิมค่ะเราจะไม่เก็บผ้า ผ้าพวกปูโต๊ะหรือผ้ากันพวกนี้ออกนะคะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงสติมของคริสต์มาสนะแม่ค่ะมื้อเจ้าคะเฮาก็สิเซ็ตโต๊ะแบบนี้นะคะเช็ดโต๊ะแบบนี้ไว้แล้วก็กวาดถูธรรมดานะคะตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะมื้อเจ้าคะแอนก็จะทำความสะอาดข้างนอกให้เด็กๆเหมือนเดิมแล้วแอนก็จะกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะมื้อเจ้าคะ นี่ค่ะ หรือถ้ามีลูกค้ามาแอนก็จะช่วยเด็กๆทำก่อนกลับบ้านนั่นสิไหมคะแต่ตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆหรือทุ่มหนึ่งนี่ถ้ามีก็มีมาไม่เยอะแล้ว แต่บางวันมีจน ร้านปิดสองทุ่มเลยนะคะ แต่วันนี้จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ลูกค้าก็จะเอาของขวัญของเราไปค่อนข้างจะแบบเลือกกัน เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันใหม่ว่าสิเป็นจังใดแม่งสิประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ ร้านของเราจะอยู่ประมาณนี้นะ กวาดบ้านถูบ้านกับเป็นธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ตอบคำถาม เรายังเรายังให้ตอบคำถามเข้ามาเรื่อยๆกันนะคะ จนถึงวันที่เจ็ดค่ะ ปกติว่าสีหยุดวันที่ห้าแต่แอนว่าอุ้ยให้ตอบไปอีกเลย เพราะว่ามีคนตอบเข้ามาละกาทุกคนไม่ได้ตอบถูกทุกคนนะคะ คนที่ตอบถูกแอนถึงจะเอาเข้ามาจับฉลากนะคะ คนที่จะตอบถูกเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์นะคะ ไม่บ่แมนว่าตอบไม่ถูกก็มีสิทธิ์จังสีบ่แมนเด้อค่ะเด้อแล้ววันที่เจ็ดเราจะปิดการการรายชื่อที่ตอบคำถามนะคะ แต่ถ้าคนที่ตอบหลังจากวันที่เจ็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอบเข้ามาเลยค่ะว่าเป็นอย่างนะคะเด้อแต่เราไม่ได้เอาแล้วเราหยุดเอาแล้วนะคะ แล้วไม่เกินวันที่สิบห้าแอนจะมาจับฉลากเหมือนอย่างที่แอนว่านะคะ ถ้าได้จับสลากก่อนวันที่สิบห้าแอนก็สิแจ้ง แต่ถ้าไม่ได้จับก่อน เราก็จะมาดูวันที่สิบห้าค่ะว่าคำตอบคืออะไรแล้วก็มีใครมั่งที่จะมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในขวดโถของเราแล้วก็ลุ้นจับฉลากนะคะเนาะก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากวาดถูบ้านกันต่อนะคะ เมื่อกี้นี่เด็กเขาดูดฝุ่นหายไปแล้วค่ะ แอนไม่ได้ถ่ายตอนดูดฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันเสียงดังค่ะมื้อเจ้าค่ะเฮากับสิกวาดสิถูอยู่แบบนี้ทุกมื้อค่ะมื้อเจ้า เหมือนเดิมทุกทุกวัน ถ้าวันไหนร้านเราไม่ทำความสะอาดนี่เฮากับว่าปล่อยให้กลับเด้อค่ะ ไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกนะคะเฮาต้องซอยกันเนี่ยทำความสะอาดให้แล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ งานที่ร้านน้อยๆของเราไม่มีคำว่าหน้าที่นะคะ ถ้าเฮาซอยกันเฮ็ด มันก็สิแล้วค่ะแอนอยู่กับเด็กๆ พวกเราไม่ได้อยู่กันเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องนะคะ เราทำงานเราอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะเพื่อนๆคะ ไม่ว่าจะน้องหรือไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง เฮาสิถือกันแบบว่าครอบครัวค่ะ ทุกคนจะไม่มีอภิสิทธิ์เหนือใครแม้กระทั่งแอนนะคะเขาจังสิเฮ็ดงานนำกันได้แบบ แบบจังไดล่ะมื้อเจ้าขาแบบไม่เกรงใจแบบ ไม่เหมือนกับว่าเกรงนู่นเกรงนี่จังสิไหมคะอุ้ยกล้องแอนมืดมืด ข้างนอกมันก็มืดนำล่ะค่ะ หลายๆคนถามแอนว่า ร้านแอนมี heat ทำความร้อน heat ที่น้องเพิ่นเอิญมีที่ทำความร้อนหรือเปล่านะคะมุเจ้าคะความร้อนอุณหภูมิร้อนนะคะร้านเรามีนะคะเฮาบ่ต้องไปทนหนาวค่ะสมัยก่อนแอนทำ food truck ก็มีคือกันนะคะ แบบ แอน ไม่ชอบค่ะถ้า ความหนาวเกินนี่แอนเป็นคนที่ป่วยง่ายด้วยกระหม่อมบางนะคะ ข้างในร้านเรานี่ <laughs> ลูกค้าเข้ามา <laughs> บางคนบอกเหมือนกับประเทศไทยเลยนะคะสามสิบองศาเลยค่ะ ต่ำสุดก็คือยี่สิบแปดนะคะช่วงนี้ แล้วถามว่าค่าค่าไฟแพงบ่ สุดๆค่ะ <laughs> เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้นี่ การทำงานของแอนนี่ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ใช่มันทำสิบนาทีเหรอบ่แม่นนะ <laughs> เฮ็ดจังสี่จนว่าสิ้นแล้วค่ะจนรู้รับตาถูกันได้ค่ะมุเจ้าค่ะพอความชำนาญจังซี่ล่ะค่ะบ่แม่นว่าเฮาแกล้งเฮ็ดจังซี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดตลอดค่ะ ถ้าเราอยู่นะคะ ถ้าเฮาออกจังซี่กะ ออกกะเปลี่ยนกะจังซี่กะแล้วแต่ค่ะแขกของเรานี่แขกอ่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แขกสิเยอะมากค่ะ บางครั้งนี่เฮาต้องเข้ามาซอยเขานะคะเพราะว่าเด็กๆเขาก็บ่ทันแอนนี่สิเป็นประเภทที่ว่าไม่อยากให้ลูกค้ารอนานขนาดแค่ยี่สิบนาทีจังซี่แอนก็บ่อยากให้เขารอโดนนะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะถ้าเราช่วยกันจังซี่ มันก็ มันก็ไปเร็วจังซี่ล่ะค่ะ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะการเฮ็ดงานของเฮามื้อเจ้าค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะเฮาก็สิปล่อยให้เด็กๆเขาเฮ็ดกันไปเลยค่ะแอนก็สิกลับบ้านจักหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวจะไปดูบอลอ่า ช่วงสองทุ่มค่ะมื้อเจ้าค่ะก็ว่ากันไปก็สิเป็นอยู่จังซี่การเฮ็ดงานของเฮามื้อเจ้าค่ะบ่แม่นว่า อ่าหน้าที่ข่อยเฮ็ดแล้วแล้วข่อยบ่เฮ็ดบ่แม่นค่ะอย่าลืมนะคะเด้อใครที่ยังไม่ตอบคำถามยังไม่ได้ลุ้นอ่า รางวัลผ้าทอมือลายสวยๆของแม่แอนนะคะของขวัญปีใหม่เข้ามาตอบคำถามได้ในคลิปวันที่สามสิบนะคะอ่าย้อนเบิ้งได้เลยค่ะในคลิปนั้นจะมีจะมีให้เบิ้งค่ะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามแอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ